เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตครับผมนะฮะ ถ่ายในบรรยากาศค่ำคืนในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งไปธุระต่างอำเภอครับนะฮะเพิ่งกลับเข้ามาครับ นะฮะแต่ว่าก็ได้ถ่ายภาพนิ่งไว้แล้วนะครับ มีภาพถ่ายไว้แล้วบางส่วนนะครับผมนะฮะ ขออนุญาตรีวิวนางฟ้าคันนี้คร่าวๆนะครับ เป็นรถยนต์ Toyota Wish นะครับ 2.0 Q VVT-i นะครับผม รถบ้านนางฟ้าคันนี้นะครับ จากจังหวัดขอนแก่นนะครับ น็อตไม่ขยับสักตัวเลยนะฮะ ขอบอกเลยนะฮะ คันนี้นี่ ไม่เคยแกะเลยนะฮะน็อตไม่ขยับทั้งคันนะครับผม สวยงามสุดๆเลยนะครับ วิ่งน้อยด้วยครับผมนะฮะ สวยงามจริงๆเลยครับคันนี้นะฮะ เป็นตัว 2.0 Q VVT-i นะครับ ปี 2004 ครับ หรือ 2547 ครับผม สวยงามสุดๆเลยนะครับ แม็กยางสวยมากนะฮะ แม็กคู่ตัว ยางสภาพดียังใหม่ๆอยู่เลยครับผมนะฮะ นี่รถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเนี่ย ผมขับไปธุระมานะฮะ โอ้ สภาพเยี่ยมยอดมากครับนะฮะ สวยงามมาก เดี๋ยวไปชมภาพนิ่งกันนะครับ ภาพนิ่งมีหลายมุมนะครับผมนะฮะ แล้ววันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะถ่ายคลิปรีวิวแบบฉบับเต็มให้นะครับ ท่านใดที่สนใจโทรมาสอบถามมาคุยกันก่อนได้นะครับ รับรองครับคันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผม ไปชมกันต่อภายในอีกนิดนึงครับผม ชมกันแบบคร่าวๆก่อนนะครับ วันนี้นะครับ ภายในจัดว่าสวยแล้วครับนะฮะสภาพแบบนี้ นะครับ รถคันนี้วิ่งมาเพียง 150,000 กิโลเองนะครับ นะฮะ สภาพสวยงามครับ เครื่องเสียง สวยงามมากครับ เบาะหนังแท้นี่เดิมๆมาจากห้างเลยนะครับ สวยมากเลยนะฮะ เรียกได้ว่าสภาพนางฟ้าเลยนะครับคันนี้ น็อตไม่ขยับเลยนะครับผม นะฮะเบาะ3แถว สวยงามนะครับ สภาพเยี่ยมมากครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมภาพนิ่งกันต่อเลยนะฮะที่ผมถ่ายไว้ก่อนที่ผมจะออกจากบ้านนะครับ แล้วยังไงพรุ่งนี้ จะทำรีวิวฉบับเต็มมาให้อีกครั้งนะครับ เชิญชมได้เลยครับผม เจ้าวิชคันนี้นี่สวยจัดระดับนางฟ้าจริงๆเลยนะครับ รูปทรงโฉบเฉี่ยวสวยงามหมดจดทั้งคันเลยครับผม ชุดแต่งรอบคันนะฮะ สเกิร์ตรอบคันเลยครับผม สวยงามมากเลยนะครับ ดูดีมีเสน่ห์ครับบางสนิททั้งคันเลยนะฮะ เป็นรุ่น 2.0Q VVT-i นะครับ สวยงามครับสปอยเลอร์หลัง ล้อเดิมๆนะฮะแต่ยางนี่ใหม่กริบเลยนะครับ สวยงามฮะดอกเต็มฮะปี 2018 ครับผม มีรอยขีดตรงประตูหลังขวาตรงนี้ตำหนินิดเดียวเองฮะ ภายในจัดว่าสวยมากเลยนะครับ เบาะหนังแท้เดิมๆเลยครับผม สวยงามมากเลยครับผมแผงคอนโซล วิทยุจอเต็มนะฮะสวย ห้องเครื่องนี่เดิมสนิทเลยนะครับรอยสแตมป์ตัวเลขที่คานนะฮะ สติกเกอร์ฝากระโปรงครบทุกจุดเลยฮะเดิมสนิท น็อตไม่ขยับเลยนะฮะนี่ไม่เคยแกะเลยครับผม ดูได้เลยนะครับ นี่น็อตฝาท้ายนะฮะตรงนี้ไม่ขยับเหมือนกันนะฮะหน้าหลังเดิมทุกจุดเลยครับผม นะฮะสวยงามครับเบาะ7ที่นั่งนะครับ3แถว เบาะหลังนี่พับได้นะครับ สวยมากอเนกประสงค์มากครับคันนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับผม เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับกดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม